วันนี้ผมก็มีปืนจะมาแนะนำในการลงแรงใหญ่นะครับ ก็คือ เอ็ม สิบสี่ นั่นเองนะครับ เอ็ม สิบสี่ เนี่ยทั้งนิ่งทั้งเร็วทั้งแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันจะยิงแรงยิงเร็วขนาดไหนกันนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนๆนะครับ เข้ามาในเกมก็มาอยู่กันใน map ทะเลทรายสุดร้อนแรงอีกเช่นเคยนะครับ เปิดมาได้ วี เอส เอส นะครับสองกระบอกเลยนะครับ วี เอส เอส เนี่ยมันเป็นอีกปืนหนึ่งนะครับที่ไม่แนะนำเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะมันกากมากนะครับ ทุกคนอย่าไปหาเล่นนะ ตอนนี้ผมก็มี เอส เค เอส อยู่หนึ่งกระบอกแล้วก็ปืนพกคู่นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น อาร์ พี จี มา โชคดีนะครับ ได้ไบสันมานะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็เจอปืนยิงสลิงนะครับ ผมก็ขึ้นมาเก็บกระสุนแดงนะครับ ข้างบนแล้วก็โดดลงมานะครับ มาดูห้องนี้ ตรงนี้เป็นพาราฟอร์นะครับ ผมก็เปลี่ยนมาเล่นเลยนะครับ แล้วก็เจอ เอ็ม สิบสี่ จนได้นะครับแหมเจอง่ายจริง ๆนะครับ ผมก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้เป็นกระเป๋าสองกับยามาแล้วก็เกาะหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มีซองยาวผมก็ทิ้งใบสันเล่นซองยาวแล้วกันนะครับทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน skill นิดนึงนะครับ จาก อี พี ผมก็เอาเป็น ice wall ถึกทนมาแทนนะครับ มันจะทำให้ ice wall ของเราเนี่ย เวลาที่โดนเจาะมันจะหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนที่เราเลือดลดมันก็จะฮิวให้เรานะครับ สี่สิบ หน่วยในแต่ละ ice wall คือลูกหนึ่งฮิวสี่สิบ เอช พี นะครับ ถ้าตั้ง สอง ลูกก็ได้ แปดสิบ เอช พี นั่นเองนะครับ แต่ ice wall เนี่ยมันก็จะอยู่นานขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาโดนเจาะมันก็จะฟื้นฟูตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็แบบฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอโทก้อนก็จะเล่นโทก้อนนะครับ เพราะซองยาวเนี่ยมันไม่สู้โทก้อนนะครับ ผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ อดทนนะครับ ฟาร์มไปนะถ้าผมแอบเนี่ย มันไม่น่าจะมีของนะครับ มันก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน เจอมาครับระเบิดนะครับ ข้างหน้าจะเหมือนจะมีเกาะสามนะครับ ผมก็ค่อยๆนะครับ ตรงนี้มี เอ็ก เอ็ม แปด ยาหนึ่งกล่อง airdrop รถผมโยนทิ้งแล้วกัน ไม่น่าได้ใช้ละ มาเกาะสามเอาแล้วพ่อหนุ่มคนนี้มาจากไหนเหยียบไปเพื่อน เดี๋ยวผมจะกำระเบิดนะครับ เขาน่าจะวิ่งมาซาร์ผมนะครับ มาจังหวะที่เขาวิ่งมาผมก็จะกด skill นะครับ นี่ กด skill มาครับ ตุ้มโดนระวังวงซุปผมก็เข้าไปนะครับ เล่นเลยนะครับเขาก็ล้มไปนะ ผมก็ซ้ำไปเลยนะครับ ตัวนี้มีโทก้อนนะ เดี๋ยวผมจะเอาของเขามาไซส์แล้วกัน แล้วก็มีกระสุนปืนสลิงอยู่นะ โอเคไปกันต่อทุกคนลุยเลย ตอนนี้เหมือนจะมีตัวบนบ้านนะครับไซทอมสันยิงผมมานะครับผมก็ พันยาอยู่เขาก็กำระเบิดนะครับ ผมก็วิ่งหลบไปฝั่งขวาเขาก็ยังยิงตอดผมมาอยู่นะครับผมหลบไปกำแพงขวามือนะครับเขาโดดลงมา ผมก็ถือโทก้อนเนี่ยไปหาเขาเลยนะครับเพราะ ผมชนะอยู่แล้วนะครับเพราะโทก้อนเนี่ยแม่งแรงนะเวลาผมถือโทก้อนทีไรเนี่ยผมจะมั่นใจมากกว่าตอนที่ผมถือซองยาวนะ บางครั้งเนี่ยผมถือซองยาวเอาไปยิงเขาใช่ไหมเขาไม่ตายนะแต่พอผมใช้โทก้อนเนี่ยแบบ ยิงคนแบบตายง่ายมากเลยนะ ผมไม่รู้นะว่ามันโดน nerf จริงหรือเปล่าแต่ มันมาแรกๆเนี่ยนั้นแรงจริงนะครับอันนี้ก็โดน nerf มาแล้วนะแต่มันก็ยังโกงอยู่ดีนะครับ ข้างหน้ามีเหรียญนะครับถ้าทุกคนเห็นเนี่ยอย่าวิ่งผ่านนะครับให้ลงไปเก็บแล้วเหมือนจะมีคนยิงกันอยู่ข้างหลังผม เดี๋ยวต้องเจอมาขึ้นมาละ เอ้าอยู่ตรงไหนไอวอลเต็มเลยนะครับ เอ้าเหมือนจะมีตัวขึ้นไปข้างบนนะ เขาน่าจะไม่เห็นผมนะครับรอก่อน นี่ยังไงนัดละสี่สิบแตกไปเพื่อน แล้วเห็นจุดอยู่ตรงขวามือนะครับ ผมก็โดนกดอีโมจิรูปไม่พอใจนะครับเขาน่าจะ เครียดแค้นผมนะครับที่ผมไปตุ๋ยหลังเขานั่นเองนะครับแต่ผมจะไปดูสักหน่อยนะครับ บ้านสองชั้นข้างหน้าเหมือนเมื่อกี้เห็นจุดขึ้นนะ มีไหม อยู่ข้างบนหรือเปล่าเพื่อน ผมจะยังไม่ไปเก็บของนะครับเดี๋ยวผมมาเช็คบ้านหลังนี้ก่อน ดักอยู่ชั้นสองหรือเปล่าไม่มีนะ แต่ผมเห็นจุดขึ้นตรงนี้จริงๆนะครับ ไม่น่าจะมีนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปเก็บของข้างบนเลยละกัน มีปืนสลิงอยู่นะครับ มันไกลเกินไปต้องเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับแล้วก็ขึ้นไป โอ้โหไม่ถึงครับทุกคนผมต้องโดดลงไปใหม่ ฮึบแล้วก็จะเล็งดีๆนะครับรอบนี้ผมจะขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะ มา แล้วก็ถอยลงข้างล่างนะครับอืมพอดีเป๊ะ อุ้ยของเยอะแล้วเนี่ยตัวเนี้ย เองเก็บมาให้หมดนะครับกระสุนปืนสลิงนะครับมันต้องไซส์ แล้วก็ลงไปแบบไม่เสียเลือดนั่นเอง เอาข้างหน้าก็มีเหรียญ เก็บก่อนละกัน หลังจากที่ผมเนี่ยเก็บเหรียญมานานนะครับ ผมก็จะไป ที่ตู้ม่วงนะครับแลกซิปอัพปืนนะครับ ไปยังไม่ถึงนะครับ มีรถสปอร์ตขับมาก่อนผมก็พันเกาะรอเลยนะครับ กลัวเขาจะลงมาแต่เหมือนเขาจะ ขับผ่านไปนะครับ ผมก็ใช้ปืนสลิงนะครับ เพราะตู้ม่วงเนี่ยมันอยู่โล่งมากๆเลยนะครับ ผมยืนนานไม่ได้นะ ผมทิ้ง scope สองแล้วก็กดเอาโคเมอร์แล้วก็ scope สี่ ซิปสองอันนะครับ เหลือห้าร้อยผมก็ซื้อเกาะสี่นะครับ ผมก็จะไปแคมป์ที่บ้านข้างล่างนะครับ นี่สองหลังนี้เลยนะ ถึงมันจะไม่เป็นสองชั้นเนี่ย แต่เราก็ สามารถแอบได้นะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะ ทุกคนเห็นไหมระวังอะไรหน้าต่างนี่แหละครับ มันมีรูเยอะมากเลยนะ เผื่อมันมีคนส่อง scope เอา snipe มายิงผมเนี่ย เม็ดเดียวตุยนะครับ ต้องระวังให้ดี เหมือนจะมีคนอยู่บ้านข้างๆผมนะครับ เดี๋ยวรอก่อน เอ้าไม่โดนมาใส่เลยละกัน โอ้โหโอไลออนอย่าไปกลัวครับรอเลยครับ นี่ไงหายไปเลยดิ โอไลออนเนี่ยมันหมดยุคไปแล้วนะครับแต่ถ้าตอนเข้ามาแรกๆเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรโกงแต่เดี๋ยวนี้แม่งโคตรกากจะไปหาเล่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยวงก็บีบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ยังแอบอยู่ในบ้านนะครับ เหลือทั้งหมดสี่คนนะครับ มีตัวอยู่ข้างบนผมก็ยิงตัวนี้นะครับ โคตรเจ็บนะครับ แต่ตกลงมาเสียชีวิตตายผมไม่ได้คิวนะครับ โอ้โห ก็แอบเสียดายอยู่นิดนึงนะ ผมว่ายังไงไอ้ผาขวามือเนี่ยมันก็ต้องมีนะครับ เนี่ย น่าจะมีคนอยู่นะครับ มีไอวอลอยู่ มีไหมอ่านั่นไงซัดเลย ระวังนะ เอาเสียชีวิตมาทุกคน เหลือหนึ่งหนึ่งละ มาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ มันต้องดันใส่ อุ้ยทำไมมาไวจังเพื่อน ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนี่ไง ไอวอลแข็งเจาะเข้ามาดิ เฮ้ยมันโดดเข้ามานะเนี่ย มาไหม เอามาแบบนี้ระวังนะ ระวังนะพุ่มจะนั่งทำไมล่ะเพื่อน โอ้โห นั่งแบบนี้มันก็เข้าหัวสิครับ เห็นไหมทุกคน ฮีลิกฮีโรอิกนะครับสี่ดาวบวกที่สี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ โทก้อนก็ยังสามารถเล่นได้ M หนึ่งสี่ ก็ได้นะครับ